คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอนจุดเริ่มของผักปลอดภัยแบบเล็กๆในโรงเรียนบัดนี้เติบใหญ่แล้วนะ ที่โรงเรียนเทศบาล1บ้านโคกสำโรงลพบุรี
เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วสป นางฟ้าคงจำแลงมาล่อ ใจพี่จอ แม่นวลละออไฟฝัน
จากเมื่อเริ่มกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มาแนะนำให้โรงเรียนเทศบาล1บ้านโคกสำโรงและเด็กๆรู้จักที่จะปลูกผักเอาไว้กินเองในโรงเรียน ซึ่งเป็นผักที่ปลอดภัยกับตัวเองด้วย ลองเล่าให้ฟังนะครับ ให้น่าฟังนะท่านไม่งั้นคนก็ไม่ดูครับมันอยู่ที่ผอ.คนเดียวแล้ว
ครับ
เอาเลยครับ
อันนี้เป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะพัฒนามาจากแหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ของโรงเรียน พัฒนามาเริ่มมาจากผักปลูกพืชไร้ดินนะครับ แล้วก็เข้ามาสู่เห็ดเรือนเพาะเห็ด เรือนเพาะชำเห็ดแล้วก็มาสู่ผัก ถั่วงอกไฮโดรนะครับ แล้วก็ทานตะวันงอก พอรายได้พอผลผลิตที่มันผลิตออกมาพอเหลือจากที่ผลิตแล้วบริโภคแล้วนะ เราก็นำจำหน่ายนะฮะจำหน่ายแล้วก็เงินรายได้เนี่ย ก็เป็นของโรงเรียนของโครงการแล้วก็เข้าสู่โรงเรียนธนาคารครับ
และเมื่อเด็กๆทำได้จนชำนาญก็สามารถนำไปทำที่บ้านได้ การสนับสนุนนี้มาจากไหนเบื้องแรกครับ
มาจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเข้ามาที่เทศบาลครับและท่านนายกสนับสนุนลงมาครับ
ทำไมเราเห็นความสำคัญของการเกษตรเห็นความสำคัญของผักปลอดสารผักอินทรีย์พวกนี้ครับนายกท่านผอ.
เพราะว่าสนองนโยบายท่านพ่อหลวงเรา สนองนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงครับผม ครับ
ให้เด็กได้เรียนรู้ไว้แต่แรกนะ
เรียนรู้ครับ
ไม่หนีการเกษตร
ครับ
ให้สู้การเกษตร ขณะที่ท้องถิ่นเองก็ร่วมสนับสนุน
การทำเกษตรอินทรีย์นี่ฮะเป็นการเรียนรู้เพิ่มเวลา เข้ากับนโยบายของรัฐบาลครับลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้เด็กเนี่ยไปทำ เป็น ลดรายจ่ายของครัวเรือนด้วยครับ
ณวันนี้เด็กได้เรียนรู้และสามารถทำเองทำได้จริงนะ
ได้จริง
ถ้าเขาจะไปทำที่บ้านอย่างเงี้ยทำไอ้ถั่วงอกคอนโดทำผักไฮโดรโปนิกนะบอกกับพ่อแม่หรือทำผักไร้สารพวกนี้ก็ทำได้
นี่มันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่สามารถที่เอาไปปฏิบัติได้เลย
ต่อมาเมื่อรัฐบาลมีนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้การปลูกผักปลอดภัยของที่นี่จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่กว้างและใหญ่ขึ้นให้กับเด็กๆ
ถ้าเราจำหน่ายเป็นโลนะคะ บางคนบางท่านซื้อไปนะคะ ก็จะไม่ไปทำอะไรก็ทิ้งไป แต่เราจะจำหน่ายพร้อมน้ำพริก แล้วก็ข้าวไข่ต้มข้าวซึ่งเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลอดสารพิษนะคะ เป็นข้าวจาก บ้านของคุณครูที่โรงเรียนที่ปลูกเอาไว้นะคะ เราจะขายเป็นชุดอย่างนี้นะคะ ชุดละ 30 บาทนะคะ ได้รับการตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องชาวโคกสำโรงดีทีเดียวเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนำไปจำหน่ายไม่พอจำหน่ายนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผักไฮโดรโปนิกของโรงเรียนเทศบาล1บ้านโคกสำโรงของเราค่ะ
ปลูกผักตักน้ำตำข้าวนี่คือเรื่องราวโบราณทำมา ปัจจุบันปลอดสารพิษจ้า จึงจะสมราคาสมค่าอัปเดตเหตุการณ์
สรุปตุ๊บตับครับว่าทำเรื่องดีมันต้องดีจมจ.จริงไหมจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้
Are you okay? Yes, yes, yes.
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณ หว่างหวังศรี พรพารวยด้วยการเสริมสร้างประสบการณ์ปลูกผักปลอดภัยให้กับเยาวชนณโรงเรียนเทศบาล1บ้านโคกสำโรงลพบุรี
เคยนั่งอยู่ริมคันนา